ภาพตลาดวันนี้เนาะที่ตลาดบวกขึ้นมาครับผมมองว่าจริงๆก็มันเป็นไปตามคาดแล้วกันเพราะว่าต้องบอกว่านักลงทุนสถาบันที่ซื้อเข้ามาวันนี้ครับผมมองว่า
อืม
มันเป็นการซื้อเพื่อปรับพอร์ตมากกว่าที่ตลาดอ่ะมันมีแรงซื้อกลับขึ้นมาวันนี้มันเป็นเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อต้องบอกว่ามันค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดแล้วกันผมมองว่าเซ็ตจะ sideway ไปก่อนจนกว่าที่แบบภาพหลายๆอย่างมันชัดเจนนะครับเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนก็รอชี้ชะตาแหละว่าจริงๆแล้วเฟดอ่ะจะทำอะไรกันแน่หรือเปล่ากับตัว QE tapering ของเขาเซ็ตมันจะยังคงอึดอัดแบบนี้ไปก่อนนะครับจริงๆแล้วในระยะสั้นมากกว่าพี่นาคือยังไม่เห็นว่า และอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าบ้านเราอ่ะมันยังไม่มีข่าวบวกชัดๆมากกว่าครับต่อให้แบบรัฐบาลกู้1 ล้านล้านได้ก็ตามครับมันยังไม่ได้บวกขนาดนั้นเพราะว่าต่อให้เปิดประเทศได้จริงแต่ถามจริงเถอะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าครับพี่นาใช่
อืมใช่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 
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่เอผมได้มองมุมนี้มากกว่าฉะนั้นผมก็อาจจะลงตัวหุ้นเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทั้งสองท่านเนาะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้าตัวหุ้นรอบนี้ผมแอบรู้สึกว่าหวั่นๆเหมือนกันเพราะหลายๆคนเริ่มกดดัน
แต่เดี๋ยวคุณวัดคือในแง่ของเซ็ตเนี่ยคุณวัดมองว่ามันยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบใช่ไหมฐานยังเป็นโลเดิม1515กรอบบนก็เหมือนที่คุณวัดตีก็1550ต้นๆอย่างนี้เหรอ
ครับ ใช่ครับพี่เอกผมยังมองกรอบเซตนี้
ยังไม่ไปนะยังไม่ไปนะ
ใช่ครับผมมองแบบนี้อยู่ครับยังไม่เห็นมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เซ็ตมันไปได้ไกลขนาดนั้นครับสำหรับมุมมองผมนะครับณช่วงนี้
อ่า อ่าอ่า โอเคโอเค ได้ครับได้ครับอันนั้นตัวเซ็ตงั้นตัวหุ้นเป็นยังไงคุณวัดมองเป็นยังไงตัว
ค่ะ
ก็จริงๆตัวหุ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแอบเข้ามาเป็นตัวหุ้นที่แบบแบ่งเป็น3หมวดแล้วกันครับหมวดแรกเนี่ยออกแนว
หุ้น
defensive นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ defensive มากนะครับแต่ว่าโอเคพอไปได้ตัวที่2เนี่ยผมเลือก
อืม
commodity play เข้ามา
ครับ
และตัวสุดท้ายเนี่ยผมเรียกว่า bet เลยดีกว่า bet บนการ reopening เปิดประเทศนิดนึง
อืมอืม
ค่ะ
3ตัวนี้นะครับตัวแรกที่ผมเลือกเข้ามาขอเป็นตัว commodity ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ตัว commodity เนี่ยผมเลือกตัว KSL เข้ามานะครับคือเลือกตัวน้ำตาลเข้ามา
อ่า
คุณอาจจะมองว่าเอ๊ะ
อืมค่ะ
น้ำตาลเนี่ยมันจะน่าสนใจจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวพอดีผมมันไม่ขึ้นหน้าจอสักครู่นะครับ ถ้าเราไปให้ดูตัวน้ำตาลตรงนี้ครับชูก้าตรงนี้ที่ผมทำลูกศรไว้นะครับต้องบอกว่าราคาน้ำตาลเนี่ยเป็นราคาที่
อ่า
new high ในรอบ4ปี
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าผมมองว่าที่วันนี้ราคาหุ้น
ใช่ครับ
KSL ผมทำไว้แล้ว ต้องบอกว่ามันลงมานิดหน่อยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นแค่การพักสั้นๆมากกว่าเพราะเมื่อวานมันขึ้นมาแรงแต่ผมเชื่อว่าตราบใดที่เรามุมมองว่าราคาน้ำตาลเนี่ยมายังนิวไฮได้อยู่วันนี้ขึ้นต่อได้อีกใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเรามองในเรื่องของตัว shortage จากทางด้านบราซิลที่ผลผลิตตัวน้ำตาลตัวอ้อยเนี่ยจะออกมาไม่เยอะในปีนี้ครับจะทำให้ตัวน้ำตาลในตลาดโลกเนี่ยมันขาดดุลประมาณแบบ1
อืม
ล้าน 1 ล้านตันประมาณนี้ครับประมาณ1ล้านฉะนั้นผมมองว่าทำให้ตัว KSL เนี่ยอาจจะมี positive sentiment ของตัวเขาไปได้เหมือนกันใช่แล้วก็ตรงนี้อาจจะเห็นว่ามันอาจจะดีไปต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาส3อาจจะทรงๆแต่พอไตรมาส4เนี่ยก็จะดีขึ้นจนถึงปีหน้าเนี่ยผมว่ายังดีต่อเนื่องได้เหมือนกันสำหรับราคาน้ำตาลนะครับนั่นก็เป็น
ครับ ครับ
commodity ตัวแรกที่ผมมองว่าน่าสนใจ
อืม
อืมค่ะคุณวัดคะนี่นะถามตัว
เอก
KSL หน่อยเนื่องจากมันมีโรงน้ำตาลหลายโรงนะคะแต่ KSL เนี่ยคือเขาเด่นมากที่สุดหรือยังไงคะถึงเลือกตัวนี้ค่ะ
คือผมมองว่าจริงๆที่ผมเลือก KSL เข้ามาเนี่ยจริงๆผมเลือกเข้ามาเพราะ1 liquidity เขาอะมากที่สุด ในบรรดาหุ้นน้ำตาลที่เราสามารถเทรดได้มากกว่าครับคือผมเข้าใจว่าโรงน้ำตาลมันมีหลายโรงจริงแต่พอเรามาดูในเรื่องของ
อ๋อ อืม
liquidity ในการที่ว่านักลงทุนจะเข้าไปและสมมตินะครับเกิดผมผิดทางแล้วกันผมให้ความหมายว่าผมผิดทางเนี่ยเรายังมี วอลลุ่มในการที่จะขายหุ้นของเราเนี่ยออกมาได้ดีกว่าที่เราไปซื้อน้ำตาลตัวอื่นที่ว่าสมมติเราผิดทางจริงเอ๊ะ
อ่า
ค่ะ
และเราจะต้องขายบนวอลลุ่มที่มันไม่มีหรอกลายเป็นเราดั้มตลาดลงมาหรือเปล่ามากกว่าครับพี่นายนา
อ่าอันนี้ก็มีผลนะเพราะว่าเวลาเรา
ใช่
อืม
แนะนำเนี่ยบางทีเนี่ยทั้งลูกค้าที่โบรกเกอร์เราทั้งลูกค้าที่ติดตามรายการเราเนี่ย
ครับ
มันก็มีผลเพราะฉะนั้นตัวไหนมี
ค่ะ
volume ก็จะดีกว่าจะดีกว่า
ใช่ครับผมเลยเลือกว่าผมมองน้ำตาลดีหมดทุกตัวแต่ว่าผมเลือก KSL เพราะในเรื่องของ volume ด้วยครับแล้วก็
ครับ
upside ที่เขามีด้วยครับพี่นากับพี่เอกเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะเอาตัวBBGI อะครับที่เป็นหุ้นลูกของบางจากเนาะแต่เขาถือหุ้นอยู่
อืม
40% พยายามจะเอาเข้าตลาดให้ได้ปีนี้ผมมองว่าตรงนี้มัน
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นอีกหนึ่ง upside หนึ่งเหมือนกันในอนาคตของเขาเหมือนกันครับสำหรับ KSL นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวแรกครับพี่เอกสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็
แล้วราคาพี่วัดคุณวัด
ใช่
อ่
ใช่
<laughs> เอาให้จบใน
า
ผมชอบลืมตลอดเลยว่าเอ๊ะทุกคนต้องมีแนวรับแนวต้านเนาะใช่
ตอนเดียวเลยค่ะ
ใช่และราคา
ก็ต้องบอกว่า
เป้าหมายโดยเฉพาะนักลงทุนเราเนี่ยลงทุนระยะกลางจริงๆแต่ขอ2 วัน
ขอ2วันนะครับพี่เอก
การนี่คือวันเดียวนะคะถ้าสั้นคือชั่วโมงนะพี่เอก
เออ เออขอ2 วันวันสองวันเนี่ยบอกมา
โอเคได้ครับจริงๆผมมองว่า KSL อะถ้าแนวรับจริงๆผมมองว่าตรงแถวๆ4บาท7เอ้ยไม่ใช่3บาท70 3บาท72เนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับครับอาจจะดูลึกหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงของเทรนด์ที่มันเป็นขึ้นตรงในกรอบนี้พอดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็จริงตรงแนวต้านเนี่ยผมมองว่าแนวต้านแรกถ้าดูตรงนี้มันก็แค่ประมาณ4บาท2ตังค์แล้วก็ไกลๆหน่อยก็จะเห็นประมาณ4บาท20ครับสำหรับแนวต้านของ KSL ครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับอันนี้ตัวแรกก็คือ KSL ครับ
อันนี้คือ ตัวที่ 1นะครับ KSL ครับ ใช่ครับส่วนตัวที่2ผมหยิบ Reopening ขึ้นมาก่อนแต่ Reopening ของผมเนี่ยเป็นหุ้นที่พอร์ตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในต่างประเทศ
อ่า
อืมค่ะ
ผมเลือกตัว SHR เข้ามาคือสิงห์โฮเทลอะครับแอดรีสอร์ทเข้ามานะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับเขาก็จะมีทำโรงแรมในหลายประเทศอย่างเช่นมันดิฟเนี่ยก็มีหลายประเทศเลยหลายประเทศเลยครับ
ผมมองว่า ใช่ครับพี่เอกผมมองว่าโอเคต้องบอกว่าทุกคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะยุโรปเปิดมาดีหรือเปล่ามาลดีฟมีปิดไปเนี่ยดีจริงๆหรือเปล่าสำหรับ SHR เนาะแล้วในไทยเนี่ยเขามีพอชั่นประมาณไหนต้องบอกว่าพอชั่นในไทยของเขาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโรงแรมเขามีอยู่ประมาณ
อืม
4-5 โรงเท่านั้นคือน้อยมากนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ที่เขาเปิดประเทศในฝั่งของภูเก็ตและเดี๋ยวจะเปิดสมุยจะเปิด พวกนั้นต่อไปอ่ะ SHR เนี่ยก็ได้ประโยชน์ตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช่ต้องบอกเรียกได้ benefit สูงเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่า มาลดีฟกับฝั่ง UK ครับที่เขามีการฉีดวัคซีนไปมากกว่าเราดีกว่าต้องมากกว่าเราเลยเขาฉีดไปประมาณแบบ
อืม
65% ถึง 70% เลย ผมมองว่าตรงเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะอาจจะเกิด herd immunity ได้เขาสามารถเปิดประเทศต้อนรับคนได้จริงๆเหมือนถ้าเราไปดูแค่ภาพถ่ายทอดฟุตบอลที่อังกฤษแล้วกันครับ
ผมกำลังจะพูดถึง
ตอนนี้ทุกคนกอดคอเปิดหน้ากากคุยกันถูกไหมครับพี่เอก
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครผู้ชายส่วนใหญ่จะดูบอลแหละนะจะดูนิด
อืม
ใช่
ค่ะ
ดูหน่อยอ่ะดูพรีเมียร์ลีกอ่ะ โอ้โหคนละเรื่องกับบ้านเราเลยผับเขาเปิดแล้วด้วยถ้าถามเพื่อนที่นู่นก็ได้
ใช่ใช่
ผับเปิดยังไม่พอนะใครชอบความเร็วดูมอเตอร์จีพีโอ้โห
ค่ะ
อืม
ใครชอบกอล์ฟดู LPG
โอ
มีนักกอล์ฟ้ไทยด้วยผู้หญิงแล้วก็ได้ที่สองด้วยโอ้โหดูแต่ละคนดูแต่ละเมืองเอ๊ะเราอยู่โลกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคุณวัดนี่นาเราอยู่โลกเดียวกับเขากันหรือเปล่าเนี่ย
อืม ครับ <laughs>
ค่ะ
เออ
ใช่ใช่ครับก็ต้องบอกว่าโลกเขาเหมือนเปิดไปมากกว่าเราแล้วผมมองว่าโอเคถ้าไปดูในเรื่องของพวก
ต่อเลยครับเจอเลยครับ ครับ
occupation rate ของตัว SHR ครับทั้ง portfolio รวมเนาะตรงนี้มันค่อยๆ ramp up ขึ้นมาครับจาก 50% อย่างในมาลดีฟเนี้ยพอปิดไปพอกลับมาเปิดอีกทีนึงเดือนสิงหาเนี่ยครับ
ครับ อืม
ตัวเลขแค่15วันแรกอ่ะมันเป็นเกินครึ่งหนึ่งของเดือน7ซะด้วยซ้ำทั้งเดือนเลยนะครับต้องบอกว่าฉันมันมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยเหมือนกันแล้วก็พอร์ต
ค่ะ
UK เนี่ยก็ดีขึ้นไปเรื่อย Oc rate ก็ค่อยๆสูงขึ้นส่วนในไทยเนี่ยก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่สุดท้ายเนี่ยล่าสุดประกาศงบออกมาล่าสุดก็ดีกว่าตลาดคาดเหมือนกันฉันต้องบอกว่า
ครับ
SHR เนี่ยเดี๋ยวจะมี analyst meeting รู้สึกจะประมาณวันจันทร์หน้านะครับผมรู้สึกถ้าผมจำวันไม่
อืม
ค่ะ
ผิดนะครับก็เลยบอกว่าถ้าผู้บริหาร guide tone ออกมาที่เป็น positive ด้วยแล้วดูในเรื่องของการเปิดประเทศในต่างประเทศที่มันดีแล้วไม่ว่าจะเป็นมาลดีฟหรือ UK ที่มันดีไปครับแล้วไทยมันไม่ได้แย่ไปกว่านี้เนาะผมรู้สึกว่า
อืม
อืม
หุ้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เอามาเล่นในธีมเปิดประเทศได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมอาจจะเลือกตรงที่ว่าไทยน้อยแค่นั้นเองใช่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะ
SHR ครับตัวที่สอง
นี่ครับ
ค่ะ
ตัวที่สามครับ
ใช่ เดี๋ยวผมให้แนวรับแนวต้านพี่เอกนิดนึง
อุ้ยนะใครไม่บอกเลย
อ่าโทษโทษครับ
แอบมา ต้องทวงต้องทวง
<laughs> โอเคผมต้องบอกว่าจริงๆกรอบตัว SHR เนี่ยถ้าแนวรับจริงๆผมมองอยู่ที่332นะครับตรงนั้นคือกรอบแนวรับของผมแต่ว่าแนวต้านจริงๆผมมองตรงแนวต้านแรกอ่ะ358ก่อนนะครับคือถ้าตีฟิโบนัชชีมันเห็นชัดแต่ผมตีเป็นกรอบการเทรดให้ดูก่อนแล้วก็แนวต้านจาก358ไปแล้วเนี่ยผมมองตรงประมาณที่378เลยนะครับใช่อันนั้นคือแนวต้านของผมเลยใช่อันนี้คือ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
SHR ตัวที่2ครับพี่เอกกับพี่นีน่า
ครับผมตัวที่สามคือ
ค่ะตัวที่สาม
โอเคและตัวที่3ผมขอ defensive นิดนึงแต่ว่าผม
อ่า
ค่ะ
ก็เคยมาเชียร์แล้วแหละตัวนี้ผมเลือก Advance เข้ามาใช่ครับ
อืม
คือผมกังวลว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยจะไม่กล้าบูซะทีเดียวก็อาจจะมี defensive บ้างแต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะจ่ายปันผลไปแล้วเนาะ
ครับ
XD ไปเรียบร้อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมมองว่า
อืม
Advance เนี่ยมันมี growth story ที่น่าสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวที่บอกว่าอาจจะทำ infra เนาะใช่อันนี้ก็เป็น
อืม
positive ในอนาคตแล้วก็อาจจะมีเรื่องของfixed broadband ที่จะดีต่อเนื่องไปในครึ่งปีหลังด้วยเหมือนกันแล้วก็ ARPU ที่ ที่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปครับถึงแม้ว่าภาพการแข่งขันมันจะยังรุนแรงอยู่ก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
Advance เนี่ยมันจะยังมี positive เข้ามาเรื่อยๆจากไม่ว่าจะเป็นของที่การ Gulf จับมือกับ InTouch ด้วยที่ผมเคยกล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะผมมองว่า
อืม
ยังไงก็ตามอ่ะ Advance เนี่ยจะเป็นตัวเรือธงสำคัญของเขาเลยดีกว่าในการที่ว่าจะไปเปิดโลกต่างๆไม่ว่า IoT หรือว่า solution ต่างๆทางด้านของ
อืม
InTouch กับ Gulf ครับใช่ตัวเลย
Big Data อันดับหนึ่งและโอเปอเรเตอร์ครับ
ใช่ครับพี่
อืมค่ะ
ไม่ใช่บริการอันดับหนึ่งในตัวของโอเปอเรเตอร์นะแต่ผมว่าเป็นฐาน Big Data ขนาดใหญ่เท่าไหร่ 14 ล้านคน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะโอ้
ครับ
เยอะอยู่ค่ะ
ครับ
ก็เลยผมเลยมองว่าตัวเนี่ย Advance ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นถึงแม้จะเป็น defensive เหมือนจะ defensive ครับแต่อาจจะไม่ defensive สักทีเดียวก็เลยบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจครับสำหรับ
ค่ะ
Advance ครับพี่นีนาพี่เอกครับ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็แนวรับของผมอาจจะอยู่ประมาณผมมองว่าแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
181.5 นะครับ 180.5 181.5 ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับแล้วก็จริงๆแนวต้านผมมองที่
ครับ
high เดิมไว้ก่อนแล้วกันดูตรงที่ประมาณ100สักครู่นะครับแนว high เดิมอยู่186.5 ถึง 188 ครับแล้วก็
อืม
stop loss ก็ถ้าต่ำกว่า 177 ก็ stop loss ไปก่อนก็ได้สำหรับ Advance ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อแล้วรอปันผลแล้วขายออกแล้วเข้าไปใหม่นี่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณวัดหรือยังไงคะ
ผมต้องบอกว่าผมลบฟิโบนัชชีออกไปก่อนต้องบอกว่าช่วงนี้ครับพี่นีนาตรงแท่งกราฟตรง2วันเนี่ยครับจริงๆมันเกิดจากการที่
อืมค่ะ
XD ลงมาเนาะใช่ก็ต้องบอกว่าใครที่รับปันผลไปแล้วเนี่ยเป็นผมรู้สึกยิ้มซะด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเรารับปันผลฟรีหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่แล้วก็ถ้าเรามองว่าเราถือ
อืม
Advance ได้ยาวนิดนึงอ่ะผมเชื่อว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ถือแล้วอาจจะสบายใจไปได้ระดับหนึ่งในช่วงนี้แล้วก็ผมเชื่อว่า
ค่ะ
Fund Manager ผู้จัดการกองทุนหลายๆคนเนี่ยในเมื่อเราหันมาว่าเกาะ benchmark ไปเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผู้จัดการกองทุนต้องมีครับ
ครับ
ค่ะ
สามตัวสามตัว
อ่า สามตัวเลยค่ะ
นะครับสามตัว สุดท้ายครับคุณวัดสรุปเลยครับกลยุทธ์ทำยังไงช่วงนี้
ก็จริงๆตอนนี้ผมต้องบอกว่าถ้ามุมมองผมรู้สึกว่าเราเน้นการ
ค่ะ
buy on dip ไปก่อนนะครับแต่ว่าแค่การเล่นในกรอบไปก่อนในช่วงนี้ก็แนวรับผมก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าก็คือ 1515 ถึง 1520 ส่วนแนวต้านผมมองว่า 1555 ถึง 1560 ไปก่อนแล้วก็ยังไม่ต้องรีบบู๊มากครับมี cash ในพอร์ตเนี่ยระดับหนึ่งเผื่อที่ว่าถ้าเกิดหุ้นมัน correct ไปแรงๆเนี่ยเราจะได้มีเงินเข้าไปสะสมส่วนหุ้นที่น่าสนใจก็เป็น3ตัวที่พูดไปก็คือตัว
อืม
Advance ตัว KSL แล้วก็ตัว SHR ครับผม